สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนมาอัปเดต 10 ร้านอร่อย ในตลาดนัดมศวประสานมิตร รับรองว่าอร่อยเด็ดทุกร้านแน่นอน ที่นี่จะเปิดเฉพาะวันอังคารและวันพฤหัสเท่านั้นนะคะ จะมีร้านไหนกันบ้างไปดูกันเลย มาเริ่มกันที่ร้านแรกกับร้านไก่ทอดพริก ที่บอกเลยว่ามาช้าหมดอดนะคะ อร่อยแค่ไหนดูได้จากคิวที่ยืนรอ แต่บอกเลยนะคะว่าคุ้มค่าการรอจริง ๆ ไก่ทอดพริก หมูทอดพริกรสชาติกลมกล่อมเผ็ดกำลังดี บอกเลยว่าห้ามพลาด มาต่อกันที่ร้านน้ำสมุนไพรเพื่อสุขภาพกันบ้าง อากาศร้อนๆแบบนี้มาเติมความสดชื่นกันหน่อย ร้านนี้เป็นน้ำผลไม้ 100%ไม่แต่งสีไม่แต่งกลิ่น อร่อยแถมยังมีประโยชน์อีกด้วย ร้านชาละวันยำไก่แซ่บเป็นอีกหนึ่งร้านประจำของชาวมศวเลยค่ะ เมนูก็มีให้เลือกหลากหลาย ทั้งข้าวยำไก่แซ่บ ข้าวยำไก่กรอบราดซอสเทริยากิ ข้าวยำไก่กรอบราดซอสครีมมะนาว ให้เยอะแถมราคาเป็นมิตร ต้องไปลองชิมกันให้ได้เลยนะคะ มาต่อกันที่ร้านน้ำหวานกันบ้างค่ะกับร้านดินชา จุดเด่นคือมีเมนูชาและนมสด และสามารถเลือกเครื่องเติมได้เองไม่ว่าจะเป็นเฉาก๊วย แมงลัก วุ้น ถั่วแดง วันนี้เราสั่งนมสดทรงเครื่อง รสชาติหวานกลมกล่อมหวานมันกำลังดีเลยค่ะ ใครเป็นสายสุขภาพต้องร้านนี้เลยค่ะ ร้านอาหารคลีนสองพี่น้อง ทุกเมนูไม่ใส่ผงชูรส และไม่ใช้น้ำมันในการปรุง มีทั้งเมนูข้าว เมนูเส้นและสลัด อิ่มอร่อยแถมสุขภาพดีอีกด้วย เอาใจใส่ร้านอาหารญี่ปุ่นกันบ้างกับร้านนี้มีซูชิให้เลือกเยอะมาก เริ่มต้นแค่ชิ้นละ 7 บาทเท่านั้น และที่ห้ามพลาดเลยคือทาโกยากิลูกโตที่มีให้เลือกหลากหลายไส้ อย่าลืมแวะมาลองกันนะ ต่อมาคือร้านทาร์ตไข่สไตล์มาเก๊า ทาร์ตไข่จิ๋วมีให้เลือกหลากหลายรสชาติ ทั้ง original ช็อกโกแลต และอีกหลากหลายรสชาติเลยค่ะ นอกจากทาร์ตไข่ก็ยังมีครัวซองอีกด้วย ราคาเริ่มต้นชิ้นละ 15 บาทเท่านั้น รสชาติหอมหวานกำลังดีเลย ร้านพลอยไพลินน้ำปั่น ร้านนี้มีทั้งเมนูผลไม้สด หรือจะเป็นเมนูอื่นๆก็มี ทั้งโกโก้ ไมโล ชานม นมเย็น และอีกหลากหลายเมนูเลยค่ะ วันนี้เราสั่งเป็นเมนูไมโลปั่นโอริโอวิปครีม บอกเลยว่าได้วิปครีมแบบจุกๆ ให้เยอะมาก ใครเป็นสายขนมไทยเชิญทางนี้จ้า กับร้านแม่พิกุลขนมถ้วยใบเตยลูกชุบ ขนมถ้วยของทางร้านมีรสชาติหวานมันกำลังดี มีกลิ่นหอมของกะทิ มีให้เลือกทั้งถ้วยใหญ่และถ้วยเล็ก เป็นอีกร้านที่ห้ามพลาดเลยค่ะ มาถึงอีกร้านที่สะดุดตามากๆ นั่นก็คือร้านข้าวผัดปูก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่เฮียฮุย ผัดกันแบบร้อนๆตรงนี้เลย น่าทานมากๆ ซื้อทานได้สะดวกประหยัดเวลา และที่สำคัญทุกเมนูราคาเพียง 50 บาทเท่านั้น ถ้ามีโอกาสอย่าลืมแวะมาที่ตลาดมศวประสานมิตรกันนะ
เป็นยังไงกันบ้างครับ กับพิกัดดีๆที่เราหยิบมาแนะนำกัน ถ้าชอบถ้าถูกใจก็อย่าลืมกด subscribe ชิลชาแนลและติดตามแฟนเพจชิลไปไหนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวท่องเที่ยวอัปเดตใหม่จากพวกเรา